ສະບາຍดี
สวัสดีก่อนเร็ว
ไอรินสวัสดีค่ะ สบายดี ไอรินสบายดีแล้วลูก
อุ้ยนะ สบายดีแล้ว
สำบายดี มาเด้อ กินข้าวตำบักหุ่งเด้อ กินตำบักหุ่งมื้อนี้ มื้อนี้ฝนตก บ่ได้ออกไปไส กินตำบักหุ่งเลยเนาะมื้อนี้เนาะ มาเด้อ กินนำกันเด้อ
ไอรินกินผักแครอท นะ ตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลยนะ โอ้ ครบ 10 เดือน เอาแครอทหนึ่งชิ้น
ไม่ใช่ บรอกโคลี
แมคโคลี่
บรอกโคลี
เออ บรอกโคลี ไม่ใช่แครอท แมคโคลี่
บรอกโคลี
เออ โอ้ย ชอบกินผัก กินผัก ไหนไหนไข่อยู่ไหนไข่ เอาไข่บอก เดี๋ยวเดี๋ยวไข่ที่หวัดดีพี่ดิ
สวัสดียังลูก
เดี๋ยวชวนพี่กินข้าวดิ
สบายดี
หวัดดีจ้า สบายดี สบายดี แม่อุ้ยทางบ้านด้วยแล้ว
เดี๋ยว
นี่
นี่ ไอรินชอบ นี่ของน้องไอรินมีสปาเกตตี้
แล้วก็อาหารโปรดคือไข่
ต้ม
ไข่ขาว อ่ะ
ข้าวเจ้า
น่ะ ไข่นี่ของมัก
ช้อน
อ่ะ กินเองไม่ต้องให้ป้อน เอากินเร็ว กินไข่โชว์พี่หน่อยเร็ว ไหนผักไปไหน นี่ผัก ผัก กินผักด้วย โอ้โห เยี่ยมเลย น่ะ
อุ้ย ขอโทษ ขอโทษ
กินผักเอง
ส่วนโต๊ะ
กินผักกินไข่ ไหนเขาเรียกอะไร
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้ นี่นี่เส้นยาวๆ อ่ะ เอากินโชว์พี่หน่อยเถอะ
กินโชว์ ไอรินกินโชว์เด้อ
กินโชว์พี่หน่อย
ไอรินกินโชว์พี่เด้อ
ช่วงเย็นๆ ฝนตกๆ ไปไหนไม่ได้ก็ อาหารพื้นบ้านริมรั้ว
กลางคืนได้มีหน้าก็สีดำๆ เนี่ยจักหน่อย <laughs> หน้าแต่ละคนขาวแต่หน้าไอริน <laughs> เอ้า
เอาส้มตำมาเร็ว เยี่ยม มีนางเอกน้อยคนเดียวนี่แหละ
ว้าย โอ้ แค้นไข่
แค้นไข่
โอ้ย
น้ำ น้ำ น้ำอยู่ไหนน้ำ
เอ้า สาวน้อย สาวน้อย
เอากินไข่ แค้นไข่ กินไข่แล้ว โอ้ คนกินไข่แดง ปกติคนจะไม่กินไข่แดงนี่ คนนี้
มื้อนี้ไอรินกินโชว์ กินไข่แดงโชว์ <laughs> แค้นซ้ำ
แค้น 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 โอ้ อ่ะ กินไข่ขาวแทน น่ะ
ตำบักหุ่งสีเผ็ดๆ จักหน่อยเลย มื้อนี้ใส่หมากเผ็ดหลายๆ เด้ ไม่ไหว
เห็นแล้วจะน้ำลายไหลแล้วก็เตรียมน้ำตาไว้ด้วยเพราะว่าบักพริกเพียบเลยฮะ มา อาหารมื้อเย็น ป้องกันวิกฤตโควิด
ใช้มือเลยได้ป่ะนี่
กินปลาร้า คนนิดๆ จ้าโอ้โห
โอ้ยไอรินดันเลย ถอยออกหน่อยไอรินอ่ะ ขาไอรินแรงเยอะ ยับไปโต
เอาข้าวด้วยเอาข้าวด้วยเลยเนี่ย ลูกสาว กินข้าวไม่ต้องป้อนให้วางไว้เพื่อนกินเอง เอาผักหมดแล้ว
เอาอีกปะ
เพื่อนมักผัก ไข่ต้ม ข้าวสวยเปล่าๆนี่เอา อุ้ยดูจมูกติดมีผัก เอากินที่มาโชว์พี่เร็ว เร็วเนี่ยข้าวเนี่ยข้าวสวยเนี่ย สวัสดีอีกแล้ว สวัสดีอีกแล้วนะ นี่
ผักของไอรินจ้า
อะไรแดง
ซอสมะเขือ
ๆนี่ผัก เพื่อนชอบผักนี่ นี่ครับ10 เดือน มักผักไกลหลาย
ไอริน10 เดือนแล้วเด้อมันนี้
มักผักกินไข่ต้ม เอาไหมไข่ต้มอ่ะ
เอาไหม
เอาไหม เอาไหมไข่ต้ม หือ อ่ะกินแต่ไข่ขาวพอเนาะได้ไข่แดงติดคอ
วาย เต็ม
โอ้
หน้าเพิ่น <laughs> จิ้มเปื้อนๆเนี่ย
น่ะ
เนาะไอรินเนาะ
เต็ม
ลุย
เต็มถาดเลย เพราะอาจจะไม่เห็นถาด
เต็มถาด ยกให้พี่เบิ่งบ่ไอริน
เอาให้พี่ดูที่นี่เนี่ยดูถาดของไอรินเนี่ย
เข้าของไอริน
เต็มเลยนะ
เอามือออกลูกมาทีนี้มือ
นี่เอาเส้นปกติ นี่เส้น เอาเส้นพี่เนี่ย นั่น
ไอรินที่ยกน้ำเฮาได้ปะเนี่ย
บ่ยกบ่ยก มาดูเดี๋ยวพี่เขาดู
เห็นไหม
กินข้าวที่เดี๋ยว นี่คนไหนไม่ชอบกินผักดู
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
คนไหนไม่ชอบกินผักนะดูดิดูน้อง
ไอรินสวัสดีแล้วเด้อ
ดูน้องไอรินกินผักนี่นั่นเห็นไหมกินเอง โอ้วันนี้เก่งมากเลยเยี่ยม
วันนี้ไอรินเก่ง
อาหารฝนตกไปใส่ไม่ได้เลยต้องอาหารหลักไข่ต้ม
ตำบักฮุ้ง
ตำบักฮุ้ง คืออาหารข้างรั้วเนาะ โอ้โห สุดยอดเลยเนี่ย กินสปาเกตตี้ กินไข่ต้ม นี่ ผักต้ม อะไรนะ
บรอกโคลี บรอกโคลี
โอ้ย เอาใจ เอา อยากจะกินแล้ว นี่ไม่ต้องโฆษณาแล้ว กินเลยนู่นนะ <laughs> กินตุ้ยตุ้ยเลย บอกแม่อุ้ยดิ ยอดเลย ตาสว่าง ตาสว่างเลยเห็นพริก แม่แมมยังอีก
ปกติสิบ่กินเผ็ด มื้อนี้ใส่บักเผ็ดหลายแหน่จักหน่อย
อือหือ ดูหัวเลย
สระหัวเลยเลย หัว
โอ้ย ไม่ต้องมาดึง ไม่ต้องไปดึงหัว อ่ะ เขาถาดออกมากินอ่ะ
นี่ไงสปาเกตตี้ไง อลินไม่กินแล้วเหรอสปาเกตตี้
อิ่มแล้ว นี่ เออ อิ่มแล้ว เล่นแล้วนะ เห็นขายแก้วมังกรอยู่ ฝนตกเลยไม่ได้แวะ น้ำ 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 น้ำ
อย่าเอามือเข้าปากนะลูก
ส้มตำ ไข่ต้ม
อ่ะ ตบมือ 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 ตบมือแปะแปะ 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 มีเสียงพร้อมนะ แปะแปะ
โอ้
มื้อนี้ไอรินตบมือแล้วมีเสียงแปะแปะ
ฝนตกอากาศเย็นนะ เย็นสบายใจ เอาไข่ไหม ไข่ ไข่ไหม ไข่
เอาเส้นอีกบ่นี่ เอาเส้นนี่ เส้นนี่ อ่ะ กินเส้นเล่นเนี่ย อันนี้ลูกอ่ะ
อือหือ อือหือ
มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ อาหารมื้อ
มื้อเย็นจ้ะ
มื้อเย็น ว้าว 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 ว้าว
บ่ได้ไปซื้อข้าวปุ้น บ่มีข้าวปุ้นกินกับ
นี่ไงเส้นเนี่ย เนี่ย
ผักอีเลิศมันยอดน้อยเลย มันปงบ่ทันเห็นปะเนี่ย
โอ้ พอแล้วหนูกินเลย ให้หนูกิน โอ้ย นี่นะ หล่นแล้ว หล่นแล้ว กินดิ หมดยัง หมดยัง หมดยังอ่ะ ดูที่หมดยังตกไปอ่ะ เนี่ย เส้นเนี่ย เส้นสปาเกตตี้ หมดยังเนี่ย หมดยัง
หมดแล้ว
นี่ไง นี่ เลอะหมดแล้ว หมดแล้ว
ไอรินต้องอาบน้ำซะหัว มัดผมจุกข้างเดียวว่าข้างนึงยางขาด
มอมหมดแล้ว มอมหมดแล้ว นี่ นี่ นี่
เผ็ดอะ
นี่ อ่ะ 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 อ่ะ
น้ำเหรอ
น้ำ หมดแล้ว นะ
อุ้ย
ตำเองหาน้ำนะ ดูสิเนี่ย แดงเอาลงต้งเนี่ย รสชาติอร่อย อร่อย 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 ถึงใจดูนะ โอ้ย มาหอมเลยแหละ หอมจนเลอะหมดแล้ว
โอ้ย กัดแล้ว
นี่ พ่อกินข้าวก่อนดิ พ่อกิน
แพงพ่อติลูก คือแพงพ่อติ เอาหน้าเปื้อนๆ ไปถูค่ะ
นี่ไง นี่ไง เส้นหนูเนี่ย เส้นหนูเนี่ย วันนี้เผ็ดมาก แซ่บหลาย แซ่บหลาย
ตำเองก็แซ่บเสยเว้ย
ว้าว ว้าว โอ้ หมดยังเส้นบาเกตตี้อ่ะหมดยัง กินไหมไข่ เอาไหมไข่อ่ะ หนูจะกินไหม
เอาปาเกตตี้เนี่ย
หนูจะไปกินไหมไข่อ่ะ ไข่
เอาเส้นนี่ลูก
ไข่ต้มมาเอาไหมไข่ต้ม หืม อุ่นอ่ะ โอ้ วันนี้กินอาหารฝรั่งเศส ปกตินะเน้นทั้งเนย ไหนเนย โอ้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  น่ะ ปล่อยเพื่อนกินเอง อืม อืม
ไอรินเสียงดังแน่จังหน่อยนะ
อืม ไหน หมดย่างผัก อันน่ะไข่ตก โอ้ ไข่ตกก็เก็บมากิน
อื้อหือน้ำปลาแดก นะ
อืม อันนี้นัวเดียว โอ้หมดเกลี้ยงเลย ทั้งเผ็ดทั้งนัว มีเผ็ดทั้งนัวอลินก็เสียงดัง
ไอรินก็เสียงดัง
อันนี้เพิ่นอารมณ์ดี
ไอรินจะเสียงดังหลายพี่ๆสิอยากไล่เฮา
อืม อืม นี่ไงเส้นหนูนะ อืม มามามา เดี๋ยวบักพริก ลิน bye bye แล้ว
ขอน้ำก่อน
อลินอิ่ม bye bye แล้วนี่ไงอีกเส้นหนึ่งนี่ เอาไหม อืม อ่ะ เออ เออ อืม อืม อืม
อ่ะ
อืม
สำหรับมื้อนี้ พวกเราต้องขอตัวกันเด้อ
อ่ะ
เนาะอลินเนาะ
สบาย
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะก็ขอให้พี่ๆทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะ จงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกาย
สวัสดีสวัสดี
แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนเด้อสบายดีอลินสวัสดีค่ะสบายดีเนาะ สบายดี อ่ะสบายดีด้วยสองมือใส่กันลูกสองมือสบายดี อ่ะสบายดีอ่ะสบายดี